สวัสดีครับ ผมบ่าวหน่องครับผม
ไอ้บอกความฝันให้ฟังหน่อยครับ
มื้อนี้ สิมาบอกความฝันให้ฟัง ก่อนหน้านั้นเนาะเซียนไอ้ KOB_na เพิ่นมาถามว่า ฝันยังบ่หลังจากเลขหวยออกก็เลยว่าบ่ฝัน แต่มาฝันเมื่อคืนล่ะเมื่อวานเนาะวันพระเนาะ
ครับ
เมื่อวานวันพระ ก็ถือว่าเวลาประมาณ ตี 1ตี 2อยู่เด้อฝันว่าเด็กน้อย อัน มาเล่นในรถยนต์ผมนะ มาเล่นในรถยนต์มา ไอ้ ยินเสียงกูกักกูกักว่าแต่มันเสียงมาแต่ไสเนาะในความฝันเด้อันนี้ในความฝัน ก็เลยลุกมาเบิ่ง เห็นเงา อยู่ในรถเงาคือเป็นเงาเด็กน้อยนะ ก็เลยไปเปิดเอากุญแจไปเปิดประตูเบิ่ง เห็นเป็นเด็กน้อยอีหลีไหม แต่ว่าเห็น เป็นรูปเป็นร่างหูแต่ว่าเป็นเด็กน้อย ก็เลยได้ถามว่าเป็นไผมาแต่ไสแต่บ่ปากเด้ก็หัวเราะโยง
โหลดแอป Shopee วันนี้ส่งฟรีไม่มีขั้นต่ำพบกับสินค้ามากมาย พร้อมผ่อน 0%นานสูงสุด 10 เดือน อาทิของใช้ภายในบ้าน เครื่องใช้ไฟฟ้า
เว้าแต่ว่า อันอยากไปเบิ่งต้นไม้อยากไปเบิ่งต้นไม้ ทั้งพุ่นทั้งพุ่นเพิ่นว่าอยากไปเบิ่งต้นไม้ทั้งพุ่นทั้งพุ่น ก็เลยว่า ต้นไม้อยู่ไสน้อทั้งพุ่นว่าแต่บอกไปกับคนลุกไป
ไอ้ต้นไม้ที่ว่านี่ต้นไม้หยังครับ
อัน
บ่ฮู้กัน
ยังบ่ทันฮู้ตอนแรกน่ะยังบ่ทันฮู้แต่ว่าเพิ่นบอกว่าให้ไปทั้งพุ่นทั้งหน้าว่าซั่น
อ๋อ อืม
ไปทั้งพุ่นทั้งพุ่นทั้งพุ่นก็เลยว่าในความฝันน่ะก็เลยว่าโอ้ยบ่ไปดอกมันเดึกแล้ว เดี๋ยวมื้ออื่นเช้าพุ่นละมื้ออื่นเช้าหรือว่าแจ้งหูแจ้งตาแล้วล่ะจังสิพาไป
อืม
เพิ่นว่าได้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 ก็ได้ก็ได้เพิ่นก็ยิ้มหัวถือใจเพิ่นน่ะนะ
อืม
ก็เลย ปิดประตู ไป มาพอข่าวก็สะดุ้งตื่นขึ้น ก็เลย
แต่ว่าไอ้นี่ในความฝันนี่เปิดประตูไปนี่พ่อเนี่ยเป็นหน้าตาจังไดครับ
แม่น ดำๆคือเขา
ดำๆคือเก่าอีก <laughs> ใส่เสื้อใส่หยังบ่
พายปืนพายปืนพายปืน
มื้อนี้ไฟปืนเลย
พายปืนเลยแบบว่าอย่างเท่เลยนะ
อ๋อ <laughs>
อยู่เทิงพวงมาลัยเลยไหนจับพวงมาลัยยุงสิ
จับเล่นเลยเล่นคือเด็กน้อยจังซี่เลย
เรียน คือเขาขับรถนี่ล่ะ คือเขาขับรถนี่ล่ะ ก็เลยได้ถามเปิดประตูไปฟังนี่ว่าหยุ่มๆเลยยิ้มปื้ยๆเลยล่ะ ก็เลยว่าเฮ้ยมา ให้ก็คือสำหรับผมก็บ่คิดว่ามีเพราะว่า ตั้งแต่ผมได้ไอ้ไข่มานี่รู้สึกว่าสิฝันเห็นเพิ่นดูนะฝันเห็นนะ ตะกี้บ่มีเด้
แต่อันนี้เป็นวันพาพร้อมเนาะ
แม่นเมื่อคืนวันพระ เห็นบอกกบไอ้กบหน้าถามผมมื้อนั้นว่าแต่ฝันบอกแต่เลขออกมา FC ก็ถาม
อืม
ว่า บ่ฝันเลยกันมื้อนี้เมื่อคืนฝันนี่ล่ะผมก็เลยได้โทรให้ไอ้กบหน้าเรามาหานี่ล่ะ
อืม
เลยสิมาบอกว่าแปลความฝันให้ฟังว่าซั่น
ไอ้แล้วรถที่ว่า ไอ้ไข่มาเล่นในรถครับทะเบียนรถหยังเนาะครับ
ไอ้3528ครับ
3528ทะเบียนรถ
แม่ ทะเบียนรถเก๋งผม
อืม
3528ก็เลยว่า แต่สิว่าจังไดเนาะโอ้ยว่าไปละคนลูกไป บอกไปละคนลูกไป ก็เลย เอิ้นไอ้กบหน้าเพิ่นมาหาว่าสิมาแปลความฝันให้ฟังว่า พอดีเพิ่นก็ติดภารกิจคือกันเลยเดี๋ยวมากันค่ำๆ
เกือบค่ำมื้อนี้
เกือบค่ำ ก็เลยว่าสิ มาเว้าความฝันให้ฟังว่าซั่น มาหาแน่ว่าซั่น ว่าฝันแล้วฝันแล้วว่าซั่น
ก็ถามอยู่แล้วหลักเนาะว่าหลังจากเลขออกมาได้ฝันแน่บ่ บ่ฝันเลย หลังจากนั้นวันพระฝันจ่อยบัดนี้
มาฝันเมื่อคืนนี่
มาหาวันพระพร้อม
แม่น ก็เลยว่าเลย เดี๋ยวผมสิพาไปเบิ่ง ป้ายทะเบียนรถผม
อืม
ป้ายตัวใดนะ นี่จอดอยู่หลังบ้านนี่รถ เหมือนแม่เรื่องว่าท่านมีไฟ รถคันนี้ล่ะเพิ่นเข้าไปเลย
โอ้ คันนี้เพิ่นนั่งเล่นทั้งในเลย
แม่ลงโคตรขับ โยมเลย
โอ้รถสั่นเดือดๆเลยเนาะ
ในฟันนั่นนะ
อืม
ทะเบียนรถ
3528ด้วยครับทะเบียนรถ อันนี้
เด็กเลยงวดก้อนนั่นก็ได้28
เอาหัวก็ได้28
แม่น ก้อนหน้านั้นก็ได้28
งวดนี้ก็บ่แน่นะครับเนาะ
แม่น
อยู่ซื่อก็มานั่งคันนี้เล่นเสย
เพิ่นว่าสิไปหาสิไปต้นไม้ต้นไม้สิไปเบิ่งต้นไม้ต้นไม้ทั้งพุ่นทั้งพุ่น ทั้งพุ่นได้เห็นแต่สี่นิ้วไปทั้งพุ่นทั้งพุ่นทั้งพุ่นเห็นแต่หน้าเท่านั้นเห็นแต่หน้าเจ้าของตัวหน้าพอๆเรานะ
อืม
หน้าพอแล้วทั้งพุ่นทั้งพุ่นเลยก็เลย
ขนาดบ่เคยมาเลยเนาะ
บ่
เราสี่ไปหาต้นไม้เห็นหยัง ยังงงอยู่
ก็เลยว่าเดี๋ยวท่านไปของตัวนี้มันเดือก มันเดือกมันเดินแล้วไผสิไปว่าซั่นเดือกเดินก็เลยว่าเดี๋ยวมันแจ้งหูแจ้งตาก่อนจังสิพาไปว่าซั่น
แต่ว่าเขาแว่วๆว่างวดที่แล้ว
แม่น
งวดที่แล้วว่ามีคนไปขอต้นไม้อยู่หั่น
สองงวดซ้อน
สองงวดซ้อนแล้ว
แม่น
เพิ่นเอิ้นว่าเลขเป็นจังไดครับเลข
งวดแรกที่เพิ่นไปเบิ่งนั่นที่เพิ่นไปเอานั่นผมบ่ฮู้ ว่าเพิ่นได้ตัวใดแต่ว่าเห็นแต่เพิ่นซากันว่าเพิ่นถูก แล้วก็ มางวดล่าสุดว่าหั่นนี่ เพิ่นไปเอาอีก
อืม
อันเฒ่าแม่ดองเพิ่นมาแต่ยโส เพิ่นไปเอา เพิ่นได้มา306
306
แม่น306
อืม
เพิ่นซื้อเพิ่นก็
เฮียแลกซื้อบาวแดง2 บาทครับ 2 บาท
บ่บอก
อืม
เพิ่นได้เลขเพิ่นก็บ่บอก
เออ
บัดเลขออกแล้ว เพิ่นจังบอก ก็เลยโอ้ยนอว่าซั่นเสียดายอยู่บัดแต่ว่าก็บ่เป็นหยังเฮาก็ เลขไอ้ไข่ก็ตรงกัน
คนลุกตัวนี้
เออ
แปลกก็ต้องที่ว่าเอ้าเลขคือตรงกัน
เออ
ไอ้ไข่มาบอกให้เปลี่ยนเลข4เห็นบ่ครับ
แม่น
เออ
เปลี่ยนเลข4ให้เป็นเลข0ก็ได้
อืม เออ
036แม่นแต่ว่า
ตรงกันเลย
แม่ใหญ่เพิ่นมาได้306
นั่นเบิ่งตลาดครับและที่สำคัญว่าไอ้ไข่เพิ่นสิอยากไปต้นไม้หรือว่าสิอยากไปบ่อง ต้นไม้ต้นนี้บ่
อาจสิเป็นไปได้
เออ
ก็เลยว่าเดี๋ยวสิพาไปดอก ครับทะเบียนรถ คันนี้ผมใส่อยู่ประจำ
แต่ครับ บ่แน่คือกันนะครับเนาะ
แม่น
สิออกหรือบ่ออกก็
แนวทางไป แม่น
ลองพิจารณาเบิ่งเพราะว่าไข่เพิ่นก็มาขึ้นรถนะ
<coughs> แม่น
อืม
ยังรอเลย ขนาดเห็นมืดๆก็ยังรอเลย
<laughs> 3528
ครับ
งามอยู่ครับ53 58จังซี่นี่เออผมก็มักอยู่ได้ 53 58นี่
แม่น แม่น
อืม
53 52กัน58 32
อืม อืม
โอ้ยได้เบิด เลขสุดนี่ เลขสุดนี่ง่ายว่างั้นได้28 ก่อนที่ว่า
อืม
มื้อนั้นเลขงวดนี้อันเบิดเลย28
อ๋อเลขแม่นอยู่
มามืองานแม่ผมบ่อ่าน
อืม
แม่ที่ผมซื้อ
อืม
บ่อ่านเพราะผมก็ใส่เฮ็ดตัวละ ซื้อตัวนี้ละซื้อ3528แล้วก็เมียก็ มาฝันว่า ก่อนเลขสิออกฝันว่า ขับรถคันนี้ไปไสบ่เพิ่นบอกให้ฟัง เพิ่นก็เลยซื้อ528เพิ่นซื้อ528เด้แต่ว่าเลขมันออก628เนาะ
อืมแม่นแม่นครับ
เพิ่นซื้อ 528เพิ่นก็ซื้อ52 58 28 2ให้เพิ่นสลับของเพิ่นไป
แต่ว่า3ตัวออก628
แม่น งวดนั้นออก628แต่เมีย
<laughs>
เพิ่นได้ เพิ่นก็เลยหา28เดี๋ยว มือใด เดี๋ยวเสาร์มาหรืออันนี้ล่ะเดี๋ยวแจ้งๆเดี๋ยวผมสิพาไปเบิ่งอันต้นไม้ ต้นที่เพิ่นว่าเพิ่นสิไปอะนะ ว่าเพิ่นอยากเห็นน่ะนะ
อืม
เดี๋ยวผมสิพาไปเบิ่ง
แต่ก็บ่แน่นะครับเนาะคืนนี้เนาะหลังจากเพิ่นมาหาแล้วคืนแรก
แม่น
คืน2คืน3แต่ก็บ่ฮู้ว่าเพิ่นสิมาอีกบ่
แม่น
ลองเบิ่งครับหรือว่าอาจสิมาซี้เลขใดนั่งคันใด บ่ฮู้ได้
เพื่อเป็นแนวทางไป
อืม
เพื่อเพิ่นให้โชคเพื่อเพิ่น ใจอยาก ได้โชคก้อนนี้ไงนะอยากเฮ็ดเฮือนนะ
อืม
อยากเฮ็ดเฮือนใหม่ ก็บ่ต้องถึงกับว่ารื้อออกเฮ็ดใหม่ดอก ก็คืออยากปรับปรุง
เชอร์รี่ ว้าว เจนนิเฟอร์โลเปส คุณโจมตีหมู่บ้านฉันใช่ไหม หมู่บ้านฉันในคอยมาสเตอร์น่ะ นี่คุณถ่อมาถึงที่
อยากปรับปรุงนะ อยากเฮ็ด
เฮือนเพิ่นก็
เพื่อเพิ่นให้โชคเพื่อเพิ่นให้โชคให้มันอีกนี่นะอยากเฮ็ดปูนขึ้นแนวนี้นะ
อืม
แล้วใหม่ออกนะ
อืม
ยังว่ามางวดนี้ให้จังๆเลยนะเอาแบบเน้นๆเลยนะเนาะ
เออ
อยาก เฮ็ดเฮือนใหม่อยาก เฮ็ดข้างหน้าใหม่ บ่แน่ละเพื่อเพิ่น มาให้เนาะ
เห็นว่าซื้อของมาแล้วบ่ครับซื้อของมาไว้แล้ว
ซื้อไว้แล้ว ซื้อของ
ซื้อไว้แล้วแต่ว่ายังบ่ถวายเนาะ
ยังครับ
เอาไว้ถวายวันที่26บ่ครับ
ก็ว่าซั่นล่ะ
อืม
บ่ยิบ อาจสิเป็น26ยามเช้า บ่ซั่นก็เป็นอาจสิเป็น
อืม
รอบดึกได้บ่
รอบเลิกก็น่าจะได้มั้ง
เพราะว่า
อืม
25ยามแลงเนาะ25ยามแลงแล้วก็ ประมาณตี 1 ตี 2มันก็จะโดดไปเป็น26แม่นบ่ล่ะก็จะเป็นวันพระพอดี เวลาละเวลานั่นล่ะครับ
ครับ
เดี๋ยวผมสิพาไป
พาไปทั้งสองหม่องเลยแต่ว่าก่อนอื่นนี่ก็
แม่น
พาไปไอ้เบิ่งไอ้ไข่ที่ว่าซี้ไปเบิ่งต้นไม้ก่อนเนาะ
แม่นคน
คนลุก <laughs>
ลุก
ไปสิบ่คนลุก
เออ
ฝากทะเบียนรถที่ว่าไอ้ไข่เพิ่นไปขยมเนี่ยนะครับ
ไอ้ทะเบียนรถนะครับเด้อ3528นะครับผม
3528ครับ
แม่น3528
อันนี้เพิ่นก็บ่ได้บอกเลขเลยครับ
บ่ทันได้บอกบ่ทันได้บอกแต่ว่าบอกแต่ว่าอันนี้ ผมก็ว่าแม่นไอ้ไข่แล้วมาขึ้นรถบ่มีไผดอก
อืม
ผมว่าบ่มีไผดอกผมก็คือว่าเป็นไอ้ไข่นั่นล่ะ
อืม
อันนี้ว่าท่านว่าก็เพื่อเป็นแนวทางครับอีกทางนึง
อืม
ในจุดนี้เนาะ ในจุดนี้ครับ
ก็อยากให้บอกสู่ฟังเนาะครับเนาะเพราะว่า
แม่นเดี๋ยวก็สิว่า
บ่ได้ฝันเห็น
อัน
ปิดไว้คนเดียวอีก
ได้หยัง ได้หยังบ่บอกกันบ่บอกกันจังซี่นะ
อันนี้ถือว่าเพิ่นก็ แบ่งปันได้ครับนี่ขนาดเพิ่นฝันเพิ่นก็ยังโทรหาผมให้ผม มาอยากเล่าความฝันให้สู่คนได้ฟังครับนี่
เออ
ฝันหมาดๆสดๆเลย
แม่น
อ่า
ก็ยังว่า ฝันตื่นเช้ามาโทรหาไอ้ KOB_na ว่า คันว่างเขามาหาได้เด้อว่าซั่นเดี๋ยวสิแปลความฝันให้ฟังว่าซั่นฝันแล้วว่าซั่นมาเมื่อคืนว่าซั่น
<laughs> โอเคครับ พ้อกันอีกทีนึงวันที่ 26 จุดธูป
ครับ
หรือว่าใครเพิ่นสิมาเข้าฝันจังไดเดี๋ยวสิมา แบ่งปันอีกรอบนึงเนาะครับเนาะ
แม่นครับผม
จังไดก็ ฝาก
ฝากกดติดตามเลยนะครับ ช่องบ่าวหนองซอยยิกๆนะครับเด้อ
โอเคครับผม
เดี๋ยวผมสิพาไปหม่องเพิ่นซี้ให้เบิ่ง
เออ
ครับผม
โอเคครับ จะได้ขอบคุณทุกคนนะครับที่ติดตามรับชมครับ